ลูกทุ่งนะครับ ก็ ดีใจที่ได้มาเจอหน้าเจอตา ทุกท่านนะครับในวันนี้นะครับ กับผมวันนี้ ก่อนจะพูดอะไรต่อไปนะครับก็ ขอแสดงความเสียใจ กับท่านนายก ทศพลของเรานะครับซึ่ง คุณแม่ของท่าน ก็ได้จากพวกเราไปแล้ว ขอแสดงความเสียใจด้วยนะครับนายกครับ ครับ สำหรับเพลงนะครับ ที่ วันนั้นที่ประชุมกันครั้งก่อน กับผมก็ว่าจะมอบให้ สมาคมของเราสักหนึ่งชุดคือ12เพลงนะครับ ก็เลย ได้มอบให้ท่านนายกมาแล้วนะครับ แต่ส่วนที่นักร้องจะร้อง ก็ ให้ท่านนายกท่านพิจารณาดูว่าเหมาะสมกับใคร ใครที่จะร้องเพลงไหน ก็แล้วแต่ท่านนะครับ ส่วน ทั้ง12เพลงว่า ดีหมดไหม ก็ไม่ถึงขนาดนั้นครับ บางที อาจหลายๆเพลงอาจจะไม่ถูกใจ ทาง นักร้องทางสมาคมของท่านก็ได้นะครับ คือ อายุมันเยอะ อาจจะแต่ง ไม่คม <laughs> ไม่ลึกซึ้งนะครับแต่ก็ ในหัวใจก็อยากจะ มอบให้สมาคมลูกทุ่งของเรา เพื่อให้นักร้อง อย่างน้อย12ท่านในชุดนี้นะครับคนละเพลงนะครับได้ร้องออกไป คือจะได้ลงทาง YouTube TikTok <laughs> และก็หลายๆทางที่ มีรายได้เข้ามา เสริมในสมาคม ของเรานะครับ ก็กับผมเอง ก็มีแค่นี้นะครับถ้าวันไหน ท่านนายก เอาตัวของนักร้องที่ร้องเพลงไหนมาร้อง วันนั้นห้องอัดที่ไหนดนตรีที่ไหน ก็ผมก็ จะมา ช่วยดูแลด้วยนะครับ ตรงไหนที่ทำนองอาจจะ ผิดเพี้ยนไป ก็จะได้บอก นักร้องนะครับ ให้ถูกต้องแต่ว่าเชื่อมั่นว่า นักร้องของเราคงจะร้องได้ดีทุกท่านนะครับเพราะว่านักร้องในสมาคมของเรามีแต่นักร้องเสียงดีๆทั้งนั้นนะครับ ทั้งชายและหญิงนะครับ ก็วันนี้ ได้มาเจอท่านผู้หลักผู้ใหญ่โดยเฉพาะเพื่อนรักกันเนี่ยดอยอินทนนท์นะครับรักกันมานาน ครับแล้วก็อาจารย์ดันดี้นะครับแล้วก็ทุกอาจารย์นะครับทุกท่านนะครับ ขอบคุณที่มาเจอกันในวันนี้นะครับ กับผม โอกาสหน้า นะครับ ถ้า ทางสมาคมของเรา ทางท่านนายกยังต้องการอยากจะเอาเพลงเก่า ของดาวบ้านดอน เริ่มจากคนขี่หลังควายไป คนขี่หลังควายใจเย็นๆน้องแดงแปรจ๋า ยอดตำลึงชุมแพจดหมายไม่มีซองเมียเขาคือแฟนเรา นะครับและหลายเพลงนะครับและของฮันนี่ศรีอีสานน้ำตาหล่นบนที่นอนวอนพี่มีรักเดียวของสมจิตบ่อทองกุหลาบแดง แอบรักน้องนวลทั้งสามคนนี้นะครับจะรวมให้อีกสัก12เพลง นะครับมามอบให้ นักร้องในสมาคมของเราร้อง ท่านไหนอยากจะร้องเพลงเก่าของดาวบ้านดอนสมจิตบ่อทอง ฮันนี่ศรีอีสาน เรียนเชิญได้เลยครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับคุณดาวครับ
ครับ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครูดาวบ้านดอนครับที่ปรึกษากิตติมศักดิ์